ห้า สัตว์มีพิษสุดอันตรายแห่งป่าอเมซอน หนึ่ง. กบลูกศรพิษ นี่คือตัวท็อปของความอันตรายครับ ตัวเล็กนิดเดียว แต่สีสันสดใสแบบสุดๆ สีเหลือง แดง น้ำเงิน เพื่อเตือนว่าฉันมีพิษห้ามจับนะ ผิวหนังของมันเคลือบไปด้วยพิษร้ายแรง แค่บางชนิด พิษของมันนิดเดียวก็สามารถฆ่าคนได้เลยครับ ชาวพื้นเมืองใช้พิษมันอาบลูกศรล่าสัตว์ สอง. แมงมุมบราซิล ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในแมงมุมพิษร้ายแรงที่สุดในโลกครับ ที่น่ากลัวคือมันไม่ได้สร้างใยรอเหยื่อ แต่มันเดินล่าเหยื่อตอนกลางคืน และบางครั้งก็ชอบเข้าไปซ่อนในบ้านคน หรือในรองเท้าครับ พิษของมันโจมตีระบบประสาทโดยตรงครับ สาม. มดกระสุน ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ คนที่เคยโดนมันต่อยบอกว่าความเจ็บปวดเหมือนโดนกระสุนปืนยิงจริง ๆ มันคือความเจ็บปวดจากการโดนแมลงต่อยที่รุนแรงที่สุดในโลกครับ พิษของมันจะทำให้ปวดทรมานสุดๆ นานหลายชั่วโมงเลย สี่. งูพิษกลุ่ม ในเมซอนมีงูพิษเยอะมาก แต่กลุ่มที่อันตรายและพรางตัวเก่งสุดๆ คือพวกนี้ครับ โดยเฉพาะตัวที่ชื่อ เฟอร์เดลอนส์ เฟอร์เดลอนส์มันกัดเร็วมากและพิษของมันร้ายแรงสุดๆ คือมันทำลายเนื้อเยื่อทำให้เนื้อเน่าตายอย่างรวดเร็วครับ ห้า. ตะขาบยักษ์อเมซอน นี่คือฝันร้ายเดินได้ของจริงครับ ตัวมันยาวได้ถึง สามสิบ เซน เกือบเท่าไม้บรรทัด มันเป็นนักล่าที่ดุร้าย กินทุกอย่างที่สู้ไหว แม้กระทั่งค้างคาวหรืองูครับ พิษของมันอาจไม่ถึงตายในคนโต แต่ก็เจ็บปวดทรมานสาหัสเอาเรื่องเลยครับ และนี่ก็คือ